นี่ถ่ายรูปถ่ายถ่ายถ่ายวิดีโอกับแม่ อืม อะไรแล้วไปอยู่บนวิดีโอแล้วแม่จะถ่ายยังไงล่ะลูก ลงมานี่ ดูดูดู ดูสนซะสนซะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาปีนมาแทะโทรศัพท์แม่เดี๋ยวแล้วแม่จะถ่ายยังไงดูดูขึ้นไปอยู่บนโทรศัพท์ ดูดูเนี่ยดูดูขึ้นไปอยู่บนโทรศัพท์แล้วแม่จะถ่ายยังไงครับ อืมมาหาแม่ก่อน ดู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 จอมกวนดูจอมกวน <laughs> มาหาแม่ก่อนดิ นี่เอาพังโทรศัพท์แม่พังไปแล้วแทะด้วยเนี่ยฮะอืมน่ารักจังเลยวันเนี้ยอารมณ์ดีอ่ะอ่ะไปอยู่แต่บนโทรศัพท์แม่จะได้ยังไงล่ะอ่ะอ่ะชอบไปละชอบไปละ อ่ะนะชอบไปละอ่ะอ่ะไม่ต้องแล้วทีนี้แม่ <laughs> มาหาแม่ อืม อืม อ่ะดูชอบโทรศัพท์ไปแล้วเนี่ย <laughs> ดูดูไอ้คนนี้สิฮะดูคนนี้สิเนี่ยดูคนนี้สิเนี่ยดูคนนี้สิเนี่ยอืมดูคนนี้สิเนี่ยดูคนนี้สิ รักแม่ยังหืม รักแม่โอ้ยแม่เจ็บนะเนี่ยที่เวลาหนูวิ่งเร็วๆแล้วหนูกางเล็บมาแม่เจ็บนะครับ